ช่วงนี้สนับสนุนโดยช่อง Freedom Blood ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับด้วง Nobody X ประกายแสง NuTTy นะฮะ เราอยู่ในดงด้วงกันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ เราอยู่ในเรียลไทม์นะฮะ มาครับ ก็เหมือนกันฮะ พลังแฝงของผมก็จะมีที่เซตไว้ อ้าว เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ผมเซตไว้แล้วไม่ใช่เหรอ อืม โอเค เดี๋ยวเซตให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ถอดออกทั้งหมดแล้วก็เลือก เอช พี กันมา เอช พี อัตรา damage จัดไป แล้วก็เลือกคุณสมบัติ เอช พี อัตรารักษาจัดไป ต่อมาขั้นที่สี่ เอช พี อืม จำได้ว่าผมไอ้นี่ไปแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังนะ เออ น่าจะยัง <laughs> อัตรารักษา อัตรา damage แล้วกัน อัตรา damage เท่จัดๆ โอเค เดี๋ยว set rune ให้ทุกคนได้รับชมเลย มีโล่คุ้มกันนะกาตากระหน่ำ จริงๆ โล่คุ้มกันก็ดีนะครับ อัตรารักษาก็ดีนะ เอาโล่คุ้มกันแล้วกัน มา ต่อมา เอช พี ลด damage เอช พี โจมตีหมู่ เอา เอช พี ไปก่อนนะฮะ เอช พี โจมตีเดี่ยว เอ้ย นี่เหมาะกับชูล่าจัดๆ เอช พี โจมตีเดี่ยว เฮ้ย เหมาะจัดๆ เหมาะจัดๆ โอเค ประมาณนี้มา ต่อไป เอช พี บล็อก อันนี้ก็ดีครับ ต่อมา เอช พี ผลต้านทานดีครับ เอช พี ไม่มีแล้ว ไปต่อไป เลเวลสี่ เอช พี โอ้ มีเพียบเลย อัตรา critical บล็อกผลต้านทาน ผลแม่นยำ damage คีเอาอัตราคีก็ได้ เน้น damage ไป เอช พี แล้วก็อัตราคีครับ อ่ะ เอช พี ก็ประมาณนี้ ต่อไปครับ อันนี้ฝั่ง def นะ ต่อไปเป็นพลังแฝงก็ของด้วงอาชูราคาบุโตะก็จะใส่ชุดต่อสู้นะ ความเร็วก็ สามสิบ default ไป เอช พี อันนี้น่าจะขอจาก เดี๋ยวนะ ดูก่อน มีตัวอะไร นี่หมาเฝ้าบ้านแมน ขอยืม น่าจะไม่ได้ใช้ละ เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ว่าแบนพิกน่าจะใช้อยู่นะ เพราะมันมีเพิ่มลูกไฟนะ โอเคไป ลุยยาวๆครับ ลุยครับ ปาดไป จังหวะนี้ ก็จะเล่นทีมเดิมเหมือนของผมเมื่อ เอ่อ ที่ผมอัดคลิปของเรียลไทม์นะนะ ก็จะเป็นปู่บอมนะ ด้วงนะครับ แล้วก็โบลอนนะครับ สามตัวโกงไปก่อนเลย เออ มาครับ อ๋อ มันรีที่แต้มพันห้านะ ไม่ใช่แต้มพันสองอย่างที่ผมบอกไป มันรีที่แต้มพันห้านะครับ สำหรับคนที่จบใน สองพันแปด แต้มเรียลไทม์นะครับ เออ โอเค มา เขาเรียกอะไร อัศวินขับเคลื่อน โอ้ ใช้คอปเก่านะ คอปเก่าจังหวะนี้ก็จักรพรรดิเด็กเรวิน แล้วก็ โซนิก นี่เลยครับ นี่เลยครับ จัดไป มา อืม เขาไม่มีโซนิก จริงๆ ไว้โซนิกข้างหลังก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะจัดแบบ โอเค จัดแบบนี้ เขาไม่มีเกวินด้วย ลุยครับผม มา ภาพเดียวกันเลย <laughs> มาครับ กด auto เลยดีกว่า auto เลยดีกว่า เออ สำหรับพี่บัสต้อง auto จังหวะนี้ ฝังสีเงาใส่ซอมบี้แมนไปหวัน ไปหวันไหม ชิบะไล่ตี ชิบะไล่ตีทีนึง เกวินไล่เตะ แต่ไล่เตะไปที่โบลอสนะ เอาละครับ สุนัขชิบะออกรบ บึ้มไปจังหวะนี้ โอเค ตายไปสอง ชิบะไล่ตีซอมบี้แมนสองที ฮิลเลอร์ขึ้นมา แล้วก็มีระเบิดกีกี้คืนกลับมา ไม่เป็นไรครับ อาชูล่าโหมดคลั่งครับ จังหวะนี้ อื้อหือ แรงจัดๆ ไปเลยครับ ไปหวันเลยครับโบลอส <laughs> เออ อัปเปอร์คัต จบเกมไหม จบเกม โอ้โห ไวมาก ไวมากสำหรับ ไอ ดี พี่บัส ไปลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเล่นสักประมาณหกตานะ เอ้ย จะเลิกเล่นแล้วเหรอ เจอคนจะเลิกเล่นนะฮะ เอาวะ เจอ ไอ ดี พี่บัส ยังไงครับ เล่นสักหกตานะ กด auto ล้วนๆเลย ดูซิว่าจะชนะกี่ตานะครับ อันนี้มาแบบสั้นๆนะ มาแบบสั้นๆ เดี๋ยวเล่นครบสิบห้าตา เดี๋ยวเอาผลมาให้ดูในชุมชนแล้วกันนะครับ ว่า ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ว่าชนะไปกี่ตานะ เออ มีแม็กซ์สายฟ้าด้วย เอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องมาครับ รับแรงกระแทกครับจังหวะนี้ ไป ลุย ทีมเดิมเรื่อยๆ อยากรู้หกตาชนะเท่าไหร่ แล้วก็สิบห้าตาชนะเท่าไหร่นะครับ ผมจะกด auto นะ เออ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ ถ้าเล่นแพ้ยังไงผมก็เล่นให้พี่บัสได้ สองพันแปด เป็น เป็นคนแรกๆอะนะ <laughs> โม้ไปเรื่อย NuTTy นี่ชิบะออกรบไป นี่ โอ้โห ไม่ต้องถึงมือด้วงแล้วมั้งเนี่ย ไม่ต้องถึงมือด้วงครับ จังหวะนี้ โอ้โห ชนะไปแบบชิวๆนะ <laughs> ออกแค่สองตัวเอง <laughs> สุนัขไล่ตีก็แทบชนะแล้ว โอเค ไปต่อ วันแรกมันง่าย เอฟ ซี ไอ ไอ เอฟ ซี แต่ขึ้นต้นด้วยว่าไอนะ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ แต้ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จัดมาเลยครับ เฮ้ย เขามีเกวินด้วยว่ะ แล้วเขาอยู่สีฟ้า อันนี้ผมต้องระวังแล้วนะ อันนี้ผมต้องระวังแล้วนะ ไม่เป็นไร เราบอกทุกคนไว้แล้ว เราจะกด auto ชิวๆฮะ เรามีโบลอส เขาไม่มีโบลอสฮะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วฮะ อืม มั่นหน้าไปไหน NuTTy เดี๋ยวหยิบสมุด Death Note ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเลยสมุดปลอม <laughs> มาดิครับ จังหวะนี้ฝังสีเงา อ้าว ได้เปิดก่อนซะงั้น พาเกโรเกโรเข้าป่า แล้วก็ชิบะไล่ตีสองที โอ้โห เกวินแทบไปหวัน นี่ นี่เราใช้ rune damage เนี่ย ใช่ไหม ลืมเปลี่ยน rune เดี๋ยวไปเปลี่ยน rune ก่อน เดี๋ยวไปเปลี่ยน rune เป็น rune auto เป็น rune เป็น rune เอช พี นะ เออ ไหนดูดิ โอ้แต่ rune damage ก็โหดอยู่นะ อาชูล่าคลั่งปึ๊บไปตาย เฮ้ย rune damage ก็ดีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปลอง rune เอช พี สักตาหนึ่ง เกวินไล่เตะ โอเค มา จะฝังสีเงาใส่ใคร อาชูล่าเราหมดคลั่งแล้ว เมื่อทำการเคลื่อนไหวเราจะไล่ ulti ใส่นายนะ เราไล่ ulti ใส่นายนะ ดูนะ ไล่ ulti ใส่นายนะ นายก็ตายไปซะ นอนไปเลย แล้ว uppercut ธรรมดา แล้วก็เก็บชิบะไล่ตีสองทีจบเกม ไวจัดๆ ไหนลอง เดี๋ยวเดี๋ยว ตานี้ขอลอง rune เอช พี ที่เตรียมไว้ เออ อุ้ย เจอหกร้อย เจอแต้มหกร้อย น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ โอเคมา หุย โหดนะ เจอทีมโหดนะ เฮ้ย เขายิ้มให้เราด้วยว่ะ เราก็ยิ้มตอบกลับไป เฮ้ย อ้าว โห เลือกตัวมาซะดี อ่ะ ในนี้ rune damage ใช่ไหม ขอเปลี่ยนเป็นดี def นะครับ เอช พี ที่เราเตรียมไว้ตะกี้นี้ ลุยครับ ไปครับ อ่ะ ดูซิว่าจะทำ damage ได้มากน้อยขนาดไหนนะ ไม่มีพลังโจมตีเลยครับ มี เอช พี ล้วนๆ ไปครับ ปึ๊บ อะตอมิกไปหวัน ชิบะไล่ตีสองที ดวงยืนได้อยู่นะ ดวงเขาจะน่าจะ the แบกจัดๆเลยนะ เอาละครับ สุนัขชิบะออกรบ ชิบะบอมไป บึ้มไป โอเค ยังยืนได้แปลว่า rune เอช พี มีผลนะ ทำให้เขาเลือดไม่ลดเลย นี่ฮะ อาชูล่า นี่นี่นี่ของจริง ใช้ เอช พี ในเป็น damage ulti นะ เออ นี่ แล้วก็หมัด uppercut ไปสำหรับบัวลอส ชิบะไล่ตีหนึ่งที สองที เฮ้ย แรงอยู่เหมือนกันนะ แรงอยู่เหมือนกันนะ เอาละ เอาละ สุนัขชิบะออกรบ รับแรงกระแทก นี่ แล้วก็อาชูล่าครับ โหมดคลั่งสวนกลับไป อ้าว ระเบิดตายก่อนกีกี้ เรียบร้อย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราใช้ rune เอช พี นี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน กด auto ไปเรื่อยๆ ไปครับ turn ที่ห้า ตึ๊บ มาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค อื้อหือ ทีมจัดหนักจัดเต็มนะ เฮ้ย ทีมเขาเอาเรื่องอยู่นะ ทีมเขาเอาเรื่องอยู่นะ มาดูซิ กด auto จะชนะไหม ลุยกันครับ ไปครับ ฝังสีเงาเปิดไปก่อนเลย จังหวะนี้ ปึ๊บไป แล้วก็ชิบะไล่ตี อันนี้เรา rune เอช พี นะ เพราะฉะนั้นเราเจาะ เจาะไม่ค่อยเข้า แล้วเขามีกิกี้โบโลรับแรงกระแทกด้วย สวัสดีนะ สวัสดี สวัสดี ชิบะไล่ตีสองที โอเค เกวินไล่เตะ เกวินไล่เตะคืนกลับมา เอาละครับ สุนัขชิบะเอาลบไปแล้วก็โบอาชูล่าคาบูโตะของเราหมดคลั่งฮะ อื้อหือ แรงจัดๆนะ ทะลุโปโลปู่บอม แล้วปู่บอมเลือดติดไม่ย่อท้อเลยทีเดียวเชียว สำหรับโหมดอาชูล่านี้ เอาละครับ ฝังสีเงาคืนกลับมา โดนอาชูล่าไล่อันติคืนกลับไปแน่นอนฮะ รอดูเลยครับ อาชูล่าโหมดจ้าปุ๊บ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 ตูม นี่ฮะกิกิโบลอสรับแรงกระแทกระเบิดไหมโอ้ยกิกิโบลอสยังไม่ระเบิด แต่เราเลือดก็ยังเต็มอยู่ไงรับแรงกระแทกจากโบลอสครับจังหวะนี้ ระเบิดถล่มดวงดาวมา ยุงแดงไล่โจมตี ยังไงโอ้กิกี้ยังไม่ระเบิดแต่กิกี้ฝั่งเขาระเบิดแล้วนะโดนอาชูล่าสวนกลับไปตายไปเลย นี่ฮะ <laughs> ความแรงลูกเตะวายุสลาตันนะเออ มา stun stun เหรอไม่เป็นไรเรายืนแทงๆเรายืนแทงๆนี่ ระเบิดกิกี้สวนกลับไปพร้อมกับ damage สะท้อนของโบลอนะ เอ้ยไม่ใช่ damage สะท้อนของ ของด้วงสิเออดีใจที่ได้พบคุณเรียบร้อยยอมแพ้ ชอบสับสนระหว่างโบลอสกับอาชูระคาบุโตะเออสับสนทำไมก็ไม่รู้ มาครับตาสุดท้ายของคลิปนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นยาวๆไปสิบห้าตาก็กด auto เนี่ยแหละ แต่ว่าผมต้องไปกินข้าวนะเพราะฉะนั้นมันจะพากไม่ได้อ้าวเขายอมแพ้ ปะโถ แปลว่าชนะหกตารวดนะครับโอเคไหม ชนะหกตารวดแบบกด auto เนาะใช้ rune เอช พี ด้วย โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและเดี๋ยวผมเอาสิบห้าตาโพสในชุมชนนะว่าผมได้แต้มเท่าไหร่ผมจะไม่เมคนะคือแพ้ก็แพ้ไม่เป็นไร โชว์ไว้ก่อนนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เออเดี๋ยวโชว์ท้ายคลิปเลยก็ได้นี่หว่า